สวัสดีค่ะ Mc Kaowfang ค่ะ EP สามสิบสาม ค่ะ สอนตั้งค่าเพิ่มแอดมินควบคุมไลฟ์สดใน TikTok ค่ะ หลายคนเป็นไหมคะ บางทีเราไลฟ์สดเนี่ยนะคะ โทรศัพท์เครื่องไลฟ์เนี่ยมันต้องอยู่ที่ขาตั้งกล้องเนาะ แล้วทำให้เนี่ยเวลาจะปักตะกร้านะคะ หรือว่าปักหมุดคอมเมนต์นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจัดโปรในไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ค่อยสะดวกนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถเพิ่มแอดมินนะในการควบคุมไลฟ์สดผ่านโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งได้เลย เดี๋ยวฟังจะพาไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรานะคะเข้ามาหน้าช่องนะคะที่เราจะทำการไลฟ์สดนะคะ ไปที่หน้าไลฟ์แบบนี้ค่ะ แล้วกดเข้าไปคำว่าตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เลือกคำว่าผู้ควบคุมค่ะ ให้สังเกตหัวข้อเนาะผู้ควบคุมนะคะ แล้วก็กดไปที่รูปคนที่มีคนที่มีบวกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะต้องเพิ่มเพื่อนนะคะ ให้ทั้งบัญชีที่เราจะทำการไลฟ์นะคะ แล้วก็บัญชีที่เป็นผู้ควบคุมเนี่ยเป็นเพื่อนกันก่อน เมื่อเป็นเพื่อนกันแล้วปุ๊บอะค่ะ มันก็จะขึ้นรายชื่อของเพื่อนขึ้นมาแบบนี้ในการที่จะควบคุมกันได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะ มีแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในการติดตามแค่ฝ่ายเดียวจะไม่สามารถเพิ่มได้นะคะ ต้องให้ทั้งเครื่องที่จะทำการช่องที่จะทำการไลฟ์นะคะ แล้วก็คนที่จะเพิ่มเข้ามาควบคุมเนี่ยในอีกช่องหนึ่งเนี่ยนะต้องเป็นเพื่อนกันนะคะอ่ะหลังจากนั้นเราก็กดคำว่าเพิ่มตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะก็จะมีสำหรับการจัดการสิทธิ์เข้าถึงนะคะ เราก็กดเปิดให้หมดเลยนะคะ บันทึกไลฟ์นะคะ ความคิดเห็นต่างๆ จัดการแขกรับเชิญนะคะ จัดการสินค้านะคะ ปักหมุดสินค้านะคะ หรือว่าการจัดโปรโมชั่นจัดคูปองต่างๆ ก็คือสามารถกดให้มันเป็นสีฟ้าทั้งหมดตรงนี้ให้เลยนะอ่ะกดให้เป็นสีฟ้าทั้งหมดแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นกดคำว่ายืนยันค่ะ นี้เลยค่ะ ก็คือเสร็จแล้วง่ายมากนะคะ ก็จะมีบัญชีผู้ควบคุมตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเวลาเราไลฟ์เราก็สามารถใช้ account นะคะที่เราได้เพิ่มเข้าไปเนี่ยเข้ามาที่หน้าช่องนะของเราที่จะทำการไลฟ์เลย ก็สามารถปักหมุดนะคะ หรือว่าจัดการคูปองต่างๆได้เลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ